โอ้ ไขมันเยอะมาก อันนี้คือหลังทำนะคะ ทำเสร็จแล้วสามารถเดินได้ปกติค่ะ ก็แค่เจ็บตอนฉีดยาชานิดนึงอะค่ะ ตอนทำคือไม่เจ็บเลยนะคะ แฮปปี้ค่ะ คุณหมอนะคะก็เป็นกันเองนะคะ ชวนคุยจนลืมไปเลยค่ะว่ากำลังทำอยู่ แล้วก็ให้คำแนะนำดีค่ะ ที่นี่นะคะบริการดีค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ มีพนักงานต้อนรับอย่างดีค่ะ เกินค่าค่ะ ซึ่งไขมันนี่มาแบบก้อนๆเลยค่ะ อันนี้คือหลังทำนะคะ ทำเสร็จแล้วสามารถเดินได้ปกติค่ะ บ๊ายบาย